เดี๋ยวเรามาดูดวงของคนที่เกิดวันพุธนะครับ ช่วงเดือนมิถุนายน สองห้าหกเจ็ด ว่าคนเกิดวันพุธจะเป็นอย่างไรในเรื่องของธุรกิจงานนะครับ ความรักความสัมพันธ์ และก็เรื่องของการเงินหรือโชคถ้ามี และพิเศษก็คือเทคทริคนะครับในการเสริมดวง เสริมชะตาไอ้ร้ายกลายเป็นดีของคนวันพุธ คลิปนี้ชอบใจก็กดไลค์กดแชร์นะครับ สนับสนุนสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นในคลิปเหล่านี้นะครับ แชร์ไปเยอะๆ แล้วก็ถ้าชอบใจก็แนะนำทำบุญให้กับเทวดาประจำตัวครูบาอาจารย์ด้วยเนาะ เอาละงานหรือธุรกิจนะครับ ผมขอเป็นตัวแทนคนที่เกิดวันพุธ ขอเทวดาประจำวันพุธ เมตตาให้คำพยากรณ์นั้นแม่นยำและเป็นประโยชน์อย่างยิ่ง เลือกไพ่ขึ้นมาสามใบนี้ก็จะเป็นตัวแทนเรื่องของงาน หรือธุรกิจของคนที่เกิดวัน พุธนะครับ เอาละ โอ้เลขสามก็จะเป็นตัวบอกนะครับว่า คำว่างานมาเลย มีงานเข้ามาให้ท้าทายนะครับ ไม่ถึงกับตีว่ามันเป็นงานยาก แต่เป็นเรื่องใหม่ โปรเจกต์ใหม่แบบคิดไม่ถึงนะครับ ว่ามันจะมีแบบนี้ด้วย มันเป็นเรื่องค่อนข้างแปลก สมมุติว่าเดิมทีเขาให้เรา ผลิตสินค้าอยู่ดีให้เปลี่ยนให้เราจากลายผลิตเนาะไปอยู่ฝ่ายขายนะครับ แบบเมื่อมันท้าทายเปลี่ยนแปลงใหม่หมดเลย หรือโจทย์ของลูกค้าที่เข้ามาเขาบอกว่าเออเขาเคยอยากจะซื้ออันนี้ตอนนี้เขาเปลี่ยนแล้วเขาต้องการให้คุณปรับเปลี่ยนแบบโจทย์ใหม่ๆ ออกแนวว่างานหรือธุรกิจของคนที่เกิดวันพุธเนี่ยจะเป็นเรื่องท้าทาย ทีนี้บอกว่าธุรกิจเราก็ต้องการเงินใช่ไหมตัวเลขเงินไม่ได้เกี่ยวแต่ตัวเลขงานมันเด่นกว่า ไม่ได้แปลว่าไม่มีเงินนะครับ แต่การเปลี่ยนแปลงของงานหรืออะไรที่มันแปลกแตกต่างจากเดิมเนี่ยเป็นบททดสอบที่เข้ามาเกิดขึ้นกับการทำงานหรือธุรกิจของคนที่เป็นคนที่เกิดวันพุธในช่วงเดือนมิถุนายน สองห้าหกเจ็ด เอาละถัดมานะครับ เดี๋ยวจะดูในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของคนวันพุธกับคนรอบข้าง ไม่จำกัดแค่เรื่องของความรักที่ทำงานที่บ้านก็ถือว่าเกี่ยว เอาละ คนวันพุธเนาะความรักความสัมพันธ์จะเป็นยังไง ความรักความสัมพันธ์จะเป็นยังไงกับคนรอบข้าง โอเค ก็จะยุ่งเรื่องงานนะครับ ก็ไม่มีอะไรที่ต้องโรแมนติกหรือสังสรรค์อะไรมากนัก น่าจะยุ่งเรื่องงาน ก็ต่างคนก็ทำหน้าที่กันไป ยุ่งในเรื่องงาน ไม่มีเรื่องของทะเลาะกันหรอก แต่ก็ไม่หวานนะครับ ความสัมพันธ์จะออกทรงนี้ แต่ตัวเลขที่พาไปถึงการทะเลาะไม่มีนะครับ ถือว่าโอเค ความสัมพันธ์ออกมาสบายๆนะครับ ไม่มีเรื่องเครียด ส่วนสุดท้ายเนี่ยที่เราอยากจะรู้กันคือเรื่องของเงินครับ เงินมีมากน้อย โชคมีฟุกๆไหมนะครับ เดี๋ยวลองมาดูกัน เอาละ การเงินนะครับของคนที่เกิดวันพุธในช่วงมิถุนายน สองห้าหกเจ็ด เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับโอ้ตัวเลข สี่หนึ่งหนึ่ หนึ่งสี่สี่แปดนะครับอันนี้เลขศูนย์ตัวเดียวความหมายทำนองนี้ก็จะบอกว่ามีเงินเข้ามาแล้วก็มีเหตุให้พลิกแพลงจัดสรรต้องใช้เงินก็คือเป็นช่วงใช้ตังค์นะครับมี หนึ่งพัน ก็ใช้หมด หนึ่งพัน เขาเรียกว่าใช้เงินเป็นฟังดูดีเนาะคือมันมีรอยรั่วในเรื่องเงินนะครับก็ให้ระวังอย่าใจร้อนเรื่องการใช้จ่ายบางทีเห็นแล้วมันแพงแต่ว่ามันอยากได้ก็ควักตังค์แล้วทีนี้เราจะมาเหนื่อยหอบต้องมาประหยัดในส่วนอื่นก็ให้ระวังการตัดสินใจตรงนี้ให้ดีๆเพราะว่าอยู่ในเกณฑ์เงินรั่วไหลทีนี้ถ้าตีความเรื่องของโชคมีฟลุกๆไหมอันนี้ไม่มีครับเรื่องไปเสี่ยงดวงเนี่ยไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่แต่อาจจะมีโอกาสรายได้โปรเจกต์อื่นที่ไม่ได้เป็นรายได้แต่เดิมไม่ใช่รายได้หลักมีเรื่องอื่นสั้นๆเข้ามาให้ทำก็ลองพิจารณาดูนะครับก็เป็นตัวช่วยให้เรามีเงินมากขึ้นเอาละส่วนสุดท้ายนะครับถ้าดวงไม่ดีติดขัดตรงไหนผมจะหยิบไพ่ในสามใบต่อจากนี้เป็นเรื่องของทริคเสริมบุญเปลี่ยนดวงชะตาก็ว่าได้ถ้าเลือกจากไพ่สามใบนี้แล้วครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านเมตตาให้เป็นแนวทางใดในการทำให้ดวงชะตาดีขึ้นเนี่ยก็ขอให้ปรากฏขึ้นมานะครับ เอาละ เป็น สามใบนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะขอ ดูเนาะความหมายโอเค อืมเคยไปทำบุญลงศพไหมครับหลายท่านฟังก็ต้องเคยบ้างเนาะลงหกผ้าห่อศพผู้ประสบภัยประสบเคราะห์อาณาถาอะไรทำนองนี้นะครับไปช่วยเหลือเขาไว้จะเป็นกระแสบุญกลับมาหนุนนำให้ดวงเราแข็งแกร่งหรือมีเหตุการณ์ที่ไม่ดีเนี่ยให้กลายเป็นแก้ไขไปนะครับเพราะนี่คือพลังแห่งการหนุนนำไปช่วยคนที่เขาอนาถามีเคราะห์แรงๆอาจจะมีอะไรที่มากกว่าตัวอย่างที่ผมเล่าจะเป็นบุญหนุนนำกุศลแรงวงเล็บช่วยที่น่าช่วยนะครับที่เขาจำเป็นต้องใช้ถึงจะมีจิตกุศลแรงนั้นกลับมาหยิบใบหนึ่งเพื่อความมั่นใจเอาละนะครับ ถ้าทำให้ดีจะทำให้เราพ่อรอดพ้นในวิกฤตต่างๆก็ขอให้ คนที่เกิดวันพุธเนี่ยมีแต่สิ่งดีๆนะครับมีดวงร้ายให้กลายเป็นดวงดีราบรื่นสมปรารถนาในสิ่งที่เป็นกุศล ทั้งหมดด้วยเลยนะครับเอาล่ะขอให้โชคดีครับ